สวัสดีครับ วันนี้ลูกมา มีพูด กินเยอะกับพูดไปกินอาไป มามูพูดเยอะมาอาไปดู
เจโก้มาทำอะไรครับ
ดูเดี๋ยวเอาไข่ที่นี่
เอาไข่ที่นี่เหรอ ไหนดูไข่ซิมีกี่ฟองวันนี้ ไหนดู
สาม
ว้าวสามฟอง เจโก้หาอะไรมาใส่สิ
โอเคค่ะฮะ มาเลย
มาเลย หาอะไร
ดูพูดก่อน เห็นไหม กินแล้ว
แย่งกันเลย ไก่แย่งกัน
ไก่อยู่แย่งนี่เป็นอันนี้เป็นแย่งอันนี้
อะไรเป็นแย่งพูดอะไรก็ไม่รู้ ไปไหน ไหน
ดูเห็นไหมกินน้อยอากาศ
เจโก้ทำได้
ทำแบบนี้ได้เห็นไหม เป็นปุจิ มา มีอันนี้ปุจิมาก
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวไก่มันจะร้องไก่มันจะออก
โอ้ยปิดปิด มาเถอะ
ไปไหน หาที่ใส่ไข่ เอาของเล่นเจโก้ใส่นู่นไงเจโก้ นั่นนั่นน่ะถังนั่นน่ะ ถังนั่นน่ะ อ่ะฮะ
เยอะ
ไม่ต้องวิ่งเดี๋ยวล้ม
เห็นไหม แบบนี้
ไปใส่ไข่ไป
จะมีเป็น ที่ทำเป็นดู
โอเคโอเคโอเค ไปไหนครับ โอเคเจโก้ไปเก็บไข่ก่อนครับ
ทำไม มาไปกินลูกกัน ทำไม่ได้
โอเคมาตรงนี้ โอเค หยิบอย่าให้อุ้ย
เห็นไหม
ใส่เบาๆใส่เบาๆเดี๋ยวมันแตก
แต่เอาไปไก่มา
เออเดี๋ยวไก่มา
เป็นไก่ที่นู่นน่ะ
อือฮึ
โอ้โน
ทำดีๆสิ เออ โอเคโอเคเสร็จหนัก
โอเค
ใส่เบาๆ อ่ะ
วันนี้มีไข่
มีไข่3ฟอง
ฮะ
เจโก้จะเอาไปเก็บที่บ้านแล้วนะครับบ๊ายบายก่อนครับ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย